สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ หัวข้อนี้เป็น หัวข้อสุดท้าย ของบทสุดท้าย นะครับ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ก็คือการตอบสนอง ของพืชในสภาวะความเครียด พืชเครียดได้อย่างไรเพราะฉะนั้นจะเห็นจากภาพนะครับ พืชมีความเครียดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สภาพอากาศแปรปรวน สารพิษที่เยอะเกินไปดินเค็ม มีหญ้ารก ฝุ่น ควันจากการเผาไหม้ มีหนอนมีแมลงรวมถึง ไปอยู่ในที่ที่ขาดธาตุอาหาร ที่ไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งที่กล่าวมา เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกทำให้พืชอยู่ในสภาวะนะครับขาดความสมดุลต่อการเจริญเติบโต โดยพืชทั่วไปมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าทั้งภายนอกและภายในเพื่อทำให้พืชอยู่ในภาวะสมดุลต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตเป็นไปตามวัฏจักรของพืชแต่เมื่อใดก็ตาม สิ่งเร้าเหล่านี้ ที่พืชได้รับมีมากหรือน้อยเกินไปจนส่งผลกระทบทำให้พืชไม่สามารถเติบโตได้เต็มตามศักยภาพทางพันธุกรรมดังนั้น ที่กล่าวมานี้แสดงว่าพืชอยู่ในสภาวะความเครียดสภาวะความเครียดนั้นการตอบสนองของพืชที่เกิดขึ้นก็มีได้กันสองแบบหนึ่งคือการตอบสนองของพืชต่อสิ่งเร้าทางกายภาพและสองการตอบสนองสิ่งเร้าของพืช จากสิ่งเร้าทางชีวภาพ หนึ่งการตอบสนองของพืชจากสิ่งเร้าทางกายภาพอันแรกก็คือกรณีที่น้ำท่วมขังเป็นเวลานานจะทำให้ช่องว่างภายในดินซึ่งเต็มไปด้วยน้ำไม่มีช่องว่างสำหรับออกซิเจนเพราะออกซิเจนจะถูกนำไปใช้ในกระบวนการหายใจในระดับเซลล์รากพืชจะหายใจแบบไม่ต้องใช้ออกซิเจนและได้เอทานอลออกมาแต่เมื่อพืชทนอยู่ในสภาวะแบบนี้เป็นเวลานานก็จะมีการแสดงอาการคือมีใบเหลืองเกิดขึ้นมานะครับมีการกระตุ้น ให้มีการสร้างเอทิลีนในปริมาณสูงขึ้นมากว่าปกติทำให้ใบ ดอกและผลเกิดการหลุดร่วงและตายในที่สุด แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีพืชบางชนิดที่สามารถปรับตัวเองเพื่อความอยู่รอด เช่น มีการสร้างโพรงภายในรากเพื่อการสลายกลุ่มเซลล์พาเรนไคมานี้เกิดขึ้น บางส่วนในชั้นคอร์เทกซ์ ช่องว่างเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดมีการถ่ายเทของอากาศภายในราก แล้วทำให้พืชพวกข้าวโพดพวกนี้สามารถทนที่จะจมอยู่น้ำท่วมขังได้เป็นเวลานานๆ อันนี้กรณีของรากของพืชทั่วไป แต่รากของข้าวโพดเนี่ยมันจะมีโพรงตรงนี้ขึ้นมาทำให้มันสามารถทนต่อสภาพน้ำท่วมขังได้ อีกกรณีหนึ่งกรณีที่พืชขาดน้ำเป็นเวลานานๆ จะทำให้แรงดันเต่งลดลง พืชจะต้องมีการปรับเพื่อลดการสูญเสียน้ำ เช่น ต้นข้าวก็จะมีใบก็จะม้วนงอเกิดขึ้นดังภาพนี้ การม้วนงอนี่เพื่อนะครับลดพื้นที่ผิวของปากใบในการสัมผัสกับอากาศ นอกจากนั้นพืชอีกส่วนหนึ่งก็จะมีขนเพิ่มขึ้น และมีคิวติเคิลที่หนาเพื่อลดการคายน้ำ พืชอาจมีการสร้างและมีการสะสมสารอินทรีย์บางชนิดในไซโทซอลเพื่อปรับชนศักดิ์ของเซลล์ให้ต่ำลง ทำให้น้ำเข้าสู่เซลล์ได้ รวมทั้งเกิดการกระตุ้นให้เกิดกรดแอบไซซิก ซึ่งมีผลทำให้ปากใบปิดเพื่อลดการสูญเสียน้ำเกิดขึ้น อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่สาม กรณีที่เกิดจากปัจจัยของอุณหภูมิ เช่น สภาวะแวดล้อมมีอุณหภูมิสูง พืชก็จะมีกลไกในการคายน้ำมากขึ้น เพื่อรักษาสภาพการทำงานของเซลล์ที่ใบ แต่หากอุณหภูมิยังสูงมากเกินไป เช่นบางปีฤดูอากาศร้อน อุณหภูมิขึ้นหลัก สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส พืชก็สามารถป้องกันการสูญเสียสภาพของโปรตีนภายในเซลล์ โดยการทำงานที่เราเรียกว่า Heat Shock Protein ซึ่ง Heat Shock Protein นี้จะกระตุ้นทำให้พืชที่ได้รับความร้อนมากๆ รักษาสภาพโครงสร้างของโปรตีนให้สามารถทำงานได้ อีกในกรณีหนึ่ง ถ้าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมภายนอกมันต่ำ เช่น ประเทศเมืองหนาวมีหิมะตก เยื่อหุ้มเซลล์สูญเสียความเป็นของไหล พืชก็จะมีการปรับโครงสร้างของเนื้อเยื่อเซลล์ ให้มีสัดส่วนของกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากขึ้น เมื่อกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากขึ้น มันก็จะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ยังคงสภาพของความเป็นของไหลเกิดขึ้น จนน้ำภายในเซลล์กลายเป็นผลึก และเมื่ออุณหภูมิต่ำจนน้ำภายในเซลล์กลายเป็นผลึก พืชจะสร้าง แอนตี้ฟรีซโปรตีนเกิดขึ้น เพื่อป้องกันและลดการเกิดผลึกในเซลล์ อีกกรณีหนึ่งก็คือการตอบสนองของพืชเมื่ออยู่ในพื้นที่น้ำเค็ม เช่น พืชพวกแสมโกงกาง ผักบุ้งทะเล ฉะนั้นพืชพวกนี้มักเกิดขึ้นแถบป่าชายเลนนะครับมันจะมีการปรับตัวให้สามารถอยู่ในทะเลได้อย่างไรทั้งการปรับตัวทางโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นรากรากก็จะเป็นรากค้ำยันเพื่อยึดพยุงลำต้นให้ต้านทานของกระแสน้ำคลื่นลม นะครับมีหลายรูปแบบในการดูดซับน้ำ รวมไปถึงธาตุอาหารในการลำเลียงต้นไม้ อีกพวกก็คือรากเพื่อใช้ในการหายใจเช่นลำพูต่อไปกรณีของผลนะครับเมื่องอกเป็นต้นอ่อนอยู่บนต้นแม่เมื่อร่วงลงสู่พื้นเลนก็จะปักตัวเองและงอกได้ทันทีหากร่วงลงในช่วงที่มีน้ำสูงก็สามารถล่องลอยไปได้ไกลๆไปหาพื้นที่ใหม่ในการเติบโตกรณีของใบก็เหมือนกันใบก็จะอวบน้ำผิวใบก็จะมันด้านท้องใบ ก็จะมีต่อมขับเกลือดังนั้นเวลาเราชิมพวกใบ พวก กงกลางพวกนี้มันก็จะมีรสเค็มหน่อยๆและก็มีลดการคายน้ำเกิดขึ้นนะครับต่อไปนะครับการตอบสนองของพืช อันที่สองก็คือจากสิ่งเร้าทางชีวภาพมีวิธีการสองวิธีหนึ่งก็คือการป้องกันเชิงกลก็คือพืชก็จะมีโครงสร้างพิเศษคือมีขนที่ใบรวมไปถึงลำต้นจะมีหนามซึ่งยากต่อการทำลายของสัตว์อื่นๆที่จะมาทำลายอันนี้ก็เป็นการป้องกันอันที่สองการป้องกันเชิงเคมีพืชก็อาจจะมีสาร เคมีบางชนิดเช่นคาเฟอีนในต้นชาหรือกาแฟต้นยางพาราก็จะมีน้ำยางพาราหรือต้นยางก็จะมีน้ำยางซึ่งยากต่อการทำลายและมีส่วนในการยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์ที่จะมาทำลายให้กับพืชนั้นต่อไปก็จะเป็นความรู้เพิ่มเติม นะครับกรณีที่เรามีพันธุ์ข้าว ดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า พันธุ์อ่อนแอนะครับเนี่ย อ่อนแอคือโดนน้ำท่วมขังไม่ได้เลย ทีนี้ก็เอามา ผสมกับพันธุ์ ไอ อาร์ สี่เก้าแปดสามศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สอง พอผสมปุ๊บเราก็จะได้ข้าวพันธุ์ใหม่คือพันธุ์กขห้าหนึ่ง ซึ่งทนทานต่อสภาพน้ำท่วมและน้ำฉับพลัน นะครับได้ อีกกรณีหนึ่ง นะครับ เรานำพันธุ์ข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งมีสภาพพันธุ์อ่อนแอ เอามาผสม กับพันธุ์ ไอ อาร์ หกหกเก้าสี่หก เก้าหกหนึ่งเก้าหก สาม อาร์ หนึ่ง หนึ่ง ซึ่งมีลักษณะทนทานต่อสภาพดินเค็มและต้านทานโรคไหม้ เราก็จะได้พันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาคือพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสามเป็นพันธุ์ที่ทนทานต่อ ดินเค็มและต้านทานโรคไหม้ดังนั้นเอาไปปลูกแถวภาคใต้นี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับ ในหนังสือแบบเรียน นะครับชีววิทยาเล่มสามบทสุดท้ายก็จะมีบทสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนนักเรียนก็ไปอ่านทบทวนจากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าสำหรับหัวข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ